ต่อไปก็เป็นคู่เลขหนึ่งเจ็ดนะคะ เลขนี้นะคะ อืม ในทางโหราศาสตร์เนี่ยก็คือหรือว่าศาสตร์เกี่ยวกับตัวเลขเนี่ยถือว่าเป็นคู่ธาตุไฟค่ะ อ่ามันจะเป็นคู่เลขที่ไม่แนะนำให้ให้ใช้นะคะ เพราะว่าถึงแม้จะเป็นคู่ธาตุไฟแต่ว่าค่อนข้างที่จะส่งผลทำให้เกิดความทุกข์อย่างรุนแรง นิสัยไม่ค่อยฟังใครนะคะ ข้อดีคืออาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอย่างรวดเร็วได้นะ แต่ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้อยู่ด้วยนะคะ บางคนจะคิดว่าตัวเองเนี่ยถูกเสมอ อารมณ์ร้อนแรงนะ เป็นทุกข์ในในทุกเรื่องเลย มีความใจร้อนกล้าคิดกล้าทำแต่เขาจะมีความเป็นผู้นำคนที่ทำงานเกี่ยวกับโครงการระยะยาวหรือโครงการใหญ่ๆ งานเกี่ยวกับที่ดินไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์จะส่งผลดีนะคะ ก็ต้องระวังโรคเกี่ยวกับหัวใจ โรคร้อนในอะไรอย่างเงี้ยนะ เอ่อนอกจากนี้ให้ระวังเกี่ยวกับไมเกรนด้วยเพราะว่าคิดมากนะหนึ่งเจ็ดนะคะเป็นคนคิดมาก เกี่ยวกับระบบประสาทธาตุไฟในร่างกายมักจะแปรปรวนนะคะ ข้อดีของเขาก็มีนะเขาก็มีความมั่นใจในตัวเอง แต่ว่าแต่ต้องดูเนี่ยอย่าให้มันสูงเกินไปนะคะ บางครั้งเนี่ยคนใช้เลขหนึ่งเจ็ดเนี่ยมั่นใจสูงมากนะคะ แต่มีความเป็นผู้นำทำอะไรมักจะจริงจังกล้าคิดกล้าทำเป็นคนที่มุมานะนะคะ คือค่อนข้างที่จะมีไฟในการทำงาน โปรเจกต์เยอะค่ะ คิดนู่นคิดนี่ออกมาเต็มเลยนะคะ แต่ทำอะไรก็แบบว่ามันก็ไม่ค่อยจะสำเร็จนะคะ พูดจาบางครั้งเขาก็จะพูดจาค่อนข้างตรง เรียกว่าขวานผ่าซากเลยสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคู่เลขต่อไปใน อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้อาจารย์ด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ